สวัสดีครับท่านช่างจรวดครับ
สวัสดีครับ
ครับผมที่นี่วิถีชาวบ้านแล้วก็วิธีเดียว จะได้มาตามแนวทางตำเล่าของโค้ง วันที่9โอวันที่11เนาะ ครับแต่อยาก
วันที่ 11
จะให้ท่านช่างจรวดพูดให้กับ FC ฟังหน่อยเริ่มต้นเลยซองละล้านนี้มายังไงไปยังไงครับผม
เริ่มต้นซองละล้านนี่มา ตอนนั้นผมปล่อยผมอยู่ศาลองค์ดำเนาะ
ครับ
ติดนี่คือศาลองค์ดำติด อยู่ทำศาลอยู่แล้วก็ช่วงนั้น ติดก่อสร้างอยู่ก็เลยทำ มี FC มาขอเลข
อืม
แต่ยังไม่ได้ขอปู่องค์ดำให้เพราะกำลังติดทำศาลอยู่
ครับผม
ก็เลยมีเพื่อนน่ะที่เป็นมัคคทายกอยู่ฝั่งลาวอ่ะอยู่ปากซอง เคยไปตอนนั้นไปทำบุญที่ฝั่งลาว
อ๋อ
ครับไปด้วยทำบุญไปตัดผมแจกเสื้อผ้าเด็กน้อย
อืม
แล้วตอนเย็นคืนนั้นฝนตกหนัก
ครับ
แล้วได้ไปพักที่วัด ที่พระอาจารย์อยู่แล้วก็ได้ ทำความรู้จักกับมัคคทายกแล้วก็สนิทได้คุ้นเคยกันกับมัคคทายกนะ
ครับผม
ว่าพระอาจารย์ท่านมีของดี
อื
ครับ
ม
ก็เลยมีเบอร์ติดโทรติดต่อกัน
ครับผม
ครับก็ไม่ได้เจอกันประมาณปีหนึ่งอ่ะ
ครับ
ครับวันนั้นก็เลยด้วยความบังเอิญได้รู้ มัคคทายกท่านข้ามมาฝั่งลาวมาหาญาติพี่น้อง
โอ้
ครับเลยว่าเลยโทรมาหาผม
ครับ
ก็เลยว่า เอาเลขมาฝากเห็นว่าออกช่องโทรทัศน์คนดูประมาณ 10-20 ล้านก็เลยอยากเอาเลขที่มาเพื่อเป็นสะพานบุญ
โอ้โห ครับ
พระอาจารย์จะทำวัดทำอะไรด้วย ครับท่านชอบกับกรรมฐานแล้วก็ ทำวัดทำอะไรด้วยสร้างวัดอะไรเลยเอาเลขมาฝากเพราะว่าเลขนี้เป็นซองละล้านกีบ
อืมล้านกีบไม่ใช่
ครับก็เรียกว่าซองละล้านผมก็ตกใจเหมือนกันเอ๊ะเอาเงินที่ไหน
ล้านบาทไทย
<laughs> ให้
ครับ
ผมว่าซองละล้าน
ครับ
ล้านกีบ ครับก็บอกว่าประมาณไม่เกิน 2,000 บาทเพราะงั้นช่วยได้เพราะว่าถ้าท่านจะสร้างวัดสร้างวาเราช่วยได้
อืม
ก็เลยเอามาครั้งแรกเนี่ย ก็ไม่คิดว่าจะ ถูกเพราะว่าพอดี มีช่องร้อยซับกับคนมีฝัน
ครับ
เขาก็อยากได้เลขเอฟ FC ด้วยเขาเลยร่วมคนละ300
อืม
ผมก็พอมีอยู่1,000 กว่าบาท
ครับ
ก็ครบไปประมาณ 2,000 อ่ะพอข้ามมาฝั่งนี้เนาะก็เลยช่วยเป็น
ครับ
ฝากซองให้พระอาจารย์ด้วย
อืม
ค่าซองไปก็เลยเอามาก็เลยมาออกคลิปเลย คลิปครั้งแรกคนดู3 ล้านในลงใน TikTok ทั้งเพจทั้งอะไรทั้ง
โอ้ครั้งแรก เปิด
ช่อง YouTube ด้วย YouTube ก็ช่องละแสนช่องละแสนช่องละแสนเท่านั้น
เป็นการเปิดซองครั้งแรกเลย
เป็นซองแรกแล้วเข้า92ติดเบิ้ล
โอ
92จันออก 92พุธออก92ล่างออก
้
แล้วก็มาอีก68ติดกัน6รอบติด
หมายถึงว่า เปิดซองแรกนี่เข้าเลยใช่ไหมครับผม
เข้า
โอ้โห
มีคนถูก ครั้งนั้นได้หลายหมื่นอยู่แล้วก็มาเอาซองที่2มาอีก
ครับ
ก็ถูกติดอีกก็ได้หลายแสนคนรอบ2คนถูกได้ประมาณ800,000จำไม่ผิดนะ
โอ้โห
แล้วผมก็ ไม่ได้ประมาณเลยหยุดเดือนหนึ่ง
อืม
โดยติดงานทำบ้านรับเหมาด้วย
ครับ
ครับทีนี้ก็เลยกุมภาก็เลยเริ่มไปเอามาอีกกุมภามา กุมภามีนา เมษาเอามาอีกครับ
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของ2 ล้านแต่เอามาทีไรก็ ตอนแรกผมคิดว่าเอ๊ะจะกล้าออกช่องหรือเปล่ากลัวมาแล้วก็
มันไม่เข้าอย่างนี้
กลัวไม่เข้าแต่พอมาปุ๊บเข้า
เข้า เข้าติดต่อกันทั้งหมดกี่งวดครับผม
เข้า
แรกๆเลย
แรกๆเข้า
ซองแรกซองแรกนี่
ซองแรกเข้าทั้งหมดเลยเข้าทั้ง7 รอบ
โอ้โห
จันทร์พุธศุกร์
สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ
จันทร์พุธศุกร์แล้วก็เบิ้ลไทย ก็เท่ากับ7 รอบ7 รอบเข้าหมดเข้า
เจ็ดรอบ เพราะซองหนึ่งมันจะได้
7 รอบ
ครบถึงวันที่16ทุกเดือนอยู่แล้วเนาะ
ครับ16ทุกเดือนคือเอาวันพูดว่าปันหวยออกวันที่1วันที่2ไปเอา
ครับ
เจอกันที่ช่องแม็กแล้วก็มาถึง16ก็จะสิ้นสุดพอดี
อืม
ก็จะไปเอาอีก
ครับ
มีคนที่อุดรที่ได้800,000
โอ้โห
เขาก็จะมาเอาแล้วก็ช่วยค่าซอง1,000ทุกรอบ
เขาจะมาทุกรอบเลย
เขาจะช่วย1,000ผมก็จะ
อืม
คือตอนนั้นซองอยู่ที่ผมนะ
ครับ
ซองแรกนะซองอยู่กับผมนะแต่พอซองที่3อ่ะ
เออ
ก็เขาขอช่วยค่าซอง1,000แต่ว่าเขาเอาซองไปแต่ผมลอกมา
โอ้
คือไม่ให้ใครรู้
ตัวเดียวกันนะเนาะ
คือเขาเอาแต่ว่าผมลอกซองมาแต่เลขนั้นห้ามเปลี่ยนที่พระอาจารย์ให้มาเป็นเลขกรรมฐาน คือท่านให้เล่นลาวไว้เป็นค่ากับข้าวแล้วค่อยเล่นไทยก็เลยเป็นจันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์แล้วก็ไทยรอบหนึ่ง
อืม
ครับ ซื้อวนในนะตัวนั่นแหละ
นั่นแหละส่วนมาก FC จะ
งงที่โทรมาถามที่โทรมาวันละ100
ยังงงอยู่
500-600 สายก็จะถามว่า ซื้อยังไง
อืม
ซื้อจะให้เริ่มซื้อยังไง ว่าถ้าซื้อก็ซื้อตัวนี้ห้ามเปลี่ยนเลข
ครับ
ซื้อ6 รอบก็คือว่า ถ้าตัวไหนชอบเราก็หนักตัวนั้นตัวไหนไม่ชอบเราก็ซื้อรองๆ อาจารย์ว่าให้ถ้าชอบถ้าบุญเขาเยอะเขาก็ซื้อตัวถูก
อืม
แต่ถ้าเขาทิ้งตัวหนึ่งตัวนั้นจะออกเขาต้องซื้อทั้งหมด
ถ้าทิ้งไปนี่ ออกเลย
ออกมาแล้วก็ถ้าลืมซื้อก็จะออกอีกถ้าเคยแอดเคยลืมซื้อแล้วออกเลย
โอ้โห
ถ้าลืมบางทีแอด
โอ้โห
ซื้อก็จะออก
ครับ
มันก็เลยเป็นที่มาของ2 ล้านออ
อืม
กหลายช่องฝั่งบุรีรัมย์ก็มาถ่าย คนดูมีคนละแสนแสน
โอ้ ครับ
คนนั้นที่ออกแล้วผมหยุดตอนดังมากอยู่พักหนึ่งดัง ผมก็หยุดเอ๊ะดังแรงนะผมเลยหยุด
อยู่ด้วยก่อน
ไว้ก่อน
<laughs>
<laughs> นี่ก็เลยเริ่มมากุมภาใหม่กุมภามีนา
อืม
ก็ยังก็คนที่ FC ก็ยังอยู่ในช่องที่ติดตามก็คือเขาก็รู้เขารู้วิธีเล่นแล้ว
อ่าเริ่มแล้ว
เขาชินแล้ว
ครับ
แต่ช่องใหม่อาจจะคนที่ติดตามใหม่อาจจะยังไม่ชินก็จะโทรมาถาม
ใช่
แต่คนที่เก่าก็จะเขามีวิธีอย่าง 9เขาซื้อ59ถูก เขาก็ชอบโทรมาถามผมวันว่าชอบวันที่9ชอบตัวไหนผมว่า ก็ไม่เน้นนะแต่ว่าถ้าชอบ3ตัวก็มี395
โอ้
แต่ถ้า3ตัวที่อยู่ข้างหน้ามาอยู่ติดปุ๊บเนี่ยแตก3ตัวเลยตรงเลย
สามตัวตรงเลยเนาะท่านเนาะ
ครับก็คือว่าเป็น มิตรหมายที่ดีที่เลขเรา2 ล้านเข้าตลอด
ครับ
ผมก็ไม่รู้เลขออกตัวไหนนะคือ พระอาจารย์ท่านไม่ให้พูดแบบ โม้โอ้อวดอะไรก็คือพูดแบบธรรมดาว่าถ้าถูกก็คือว่าเป็นบุญของเขา
อื
ครับ
ม
ครับคือท่านบอกว่าให้เป็นบุญของเขาแล้วกัน
ร่วมทำบุญด้วย
ครับ
คือให้ซื้อวนตัวเนี้ยวนตัวเนี้ยครับอันนี้เดี๋ยวที่ใครได้ดูชุดก่อนเนี่ย
เดี๋ยว
ยังได้เก็บไว้อยู่
เดี๋ยวให้ท่านช่างจรวดอธิบาย
เนี่ยชุดก่อนที่ผมไปเอามาที่เอาวันที่22
อืม
23ปล่อยคลิป24เข้า48 นี่รอบแรกคือ
อืม
ตอนนี้
48ครับ รอบ2เข้า86ที่ตัดให้2 ล้านจะตัดหน้า
อันนี้คืองวดของเดือนมีนาเนาะครับ
เดือนมีนาใช่นี่เดือนมีนา
ครับ
เดือนมีนาเข้า48แล้วเข้า86แล้วเข้า74 3แล้วนะ
สามแล้ว
แล้วเข้า54เป็น4แล้ว
เออ
แล้วก็มาเข้า867ไทยแล้วก็เข้า 63 ครับ456แล้วมาปิดท้ายวันที่4เข้า54เป็น7
เข้าสามตัวตรงเลย โอ้เจ็ดรอบพอดี
นี่7 รอบครับคลิปนี้ย้อนดูได้เลยมีหลายช่องที่มาถ่ายทำ
ครับ
สุดยอดถือว่าแม่นของจริงครับพี่น้องครับ
ครับ แม่นของจริงครับ
ของจริงต้องช่างจรวด
ใช่2 ล้านไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน
ครับ ต้องเสื้อสีเขียวเหนียวซับ
ใช่ครับสีเขียวพระอาจารย์ว่าถ้าออกคลิปต้องใส่เสื้อเขียว
โอ้จะได้ปังๆเฮงๆปังๆเนาะ
ต้องปังครับเป็นเสื้อมงคลเสื้อนำโชค
ครับผม
สีเขียวเหนียวซับและสีเขียวก็ผ่านตลอด
เกี่ยวพันตลอด
สีเขียวมาตลอด
ครับนี่ครับ
ทั้งหมดทั้งท่านช่างจรวดนี้เอามาทั้งหมด กี่รอบแล้วครับผม
ธันวา2รอบ พักแล้วก็กุมภาอีก2เป็น
ครับ
4มีนาอีก
ครับ
ครับ
2เป็น6แล้วก็เมษา2นี่คือ2ที่7มาใหม่
เดี๋ยวค่อยเปิดช่องที่7เอาไว้
อันนี้
เอาไว้เป็นที่เด็ดกันก็ได้
เป็นอันนี้คือ2ที่7ที่แอดมาถ่าย
โอ้
ครับ
2ที่มันนั้นแอดมาถ่ายวันที่6เนาะ
ครับ
ครับ
แล้วคนถูกเยอะ เยอะมาก
ครับ
เข้า59เข้าตัวกลับ59แต่คนถูกเยอะ
ครับ
แต่วันที่9ที่ผ่านมา
ย้ำตัวเดิม
ย้ำตัว
ย้ำตัวเดิมผมไม่ซื้อตัวเดิมออก 95หนักกว่าเดิมอีกคนถูกหนักกว่าเดิม
หนักกว่าเดิมอีก เพราะเข้าตรงเลยเนาะ
เอาตรง
เข้าตรงๆเลย
อันนี้ ไม่ได้คุยอวดอะไรมากมายคือเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ครับ
เป็นความสัตย์ซื่อที่พูดด้วยความซื่อสัตย์และสัตย์จริง
ครับ
ครับ
คือส่วนมาก แต่ละรอบนี่ ส่วนมากจะเข้าสีรอบขึ้นใช่ไหมครับหรือยังไง
ทุกครั้ง4รอบขึ้น4รอบครึ่งถือว่าสอบผ่านเลย
โอ้สอบผ่านเลย
ครับ4รอบครึ่งแต่ใน4รอบครึ่งมันจะมีแตกอยู่3ตัวหนึ่ง
โอ้ทุก
ทุกรอบจะ
สี่รอบ
ทุกรอบต้องมีสาม
มีแตกอยู่3 ตัว
ต้องมีสามตัวแตก
ตัวแตก
ครับแตก3ตัวก็เท่ากับ เท่ากับเป็น6เป็น7เลย
โอ
ถ้าเข้า4แล้วแตก้ 3ตัวก็เท่ากับมีค่าเท่ากับแตก7รอบเพราะว่ามัน
สุดยอดเลยครับ
แตก3ตัวมันจะเพิ่มยอดขึ้นมาอีก
ครับ
ครับที่ FC ที่เขาเล่นเขาประจำ เขาปลดหนี้ได้ก็หลายคน
โอ
เป็
้
น ซองล้านพลิกชีวิตได้หลายคนพระอาจารย์ท่านก็ดีใจด้วย
อืม
ทุกครั้งที่มาพระอาจารย์ท่านไม่เคยเรียกร้องทรัพย์ ถ้าท่านถูกแล้วแต่จิตศรัทธา
อืม
เขาจะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้เป็นมันเลยเป็นเลขที่ขลังขึ้น
ครับ
กับจะไม่มีเรียกเก็บ
ครับ
ท่านศรัทธา5 บาท10 บาท30 บาท20 บาทก็เคยโอนมา
แรงศรัทธานะครับ
แต่ศรัทธามันก็เลยเป็นเลขที่ขลัง
add ไลน์นะครับ
add ไลน์
อืมตัวนี้ add ไลน์เลยเนาะ
อืม
ครับ add ไลน์
เป็น จะเป็นไลน์ผมยิ่งดีเนาะ
ยังไม่ได้ทำไลน์กลุ่ม
ก็ถ้าเป็นไลน์ของ ถ้าพี่น้องสนใจนะครับพี่น้องครับ
add ไลน์ไว้
add ไลน์ของเบอร์ช่างจรวดได้เลย
add ไลน์โทรมาสอบถามเนาะครับเนาะ
สอบถาม
0981215055 ครับพี่น้องครับ
ครับและนี่ก็2 ล้าน
ตอนนี้2 ล้านนะครับพี่น้องครับ
2 ล้านผ่านตลอด
ส่วนมากนี่ ทุกซองทุกรอบนี่ ต้องเข้า3ตัวใช่ไหมครับผม
ทุกรอบจะเข้า3ตัว
อ๋อ
มีแต่สองก่อนเนี้ยไม่เก็บ ผมให้647
เออ
ออก467
โอ้
ถูกทั้งบนทั้งล่างและถูกโต๊ดคือมันถูกไม่ใช่ถูก ผมให้467เดี๋ยวจำ467 746เนี่ยแล้วมันออก4ตัว
อืม
646 6467 6467ถูกบนก็ถูกล่างก็ถูกโต๊ดก็ถูกเต็งก็ถูกรอบนั้นคนถูกประมาณ
ครับผม โอ้โห
มีคนหลักแสนหลักแสนประมาณ20กว่าคน
โอ้โห
ครับ
รอบไหนที่ว่าเข้าจัง
นั่นแหละรอบ6467 467อ่ะนะถ้าย้อนไปดูก่อนคลิปนี้นะก่อนซองเนี้ย
ๆโอ้
ถ้าเนี่ย
ครับพี่น้องครับ
647 746 746
แม่นของจริงครับ
ให้ 746แล้วก็ เลข4ตัวมันออก47 46แหละ4746นะครับแตกนั้นแตกมีคนถูก
ครับ
อะไรนะถูก สี่ตัวถูกบนถูกล่างถูกโต๊ดถูกเต็ง
โอ้โห
ในเลขเดียวกัน
ในเลขเดียวกัน
ทำไมเลขเดียวกันเนาะ
กับก่อนที่จะซองเนี้ยก่อนที่ซองนี้จะมามีก่อนในเนี้ยนะถูกหนักเลย
อืม
หนักจริงๆถูกที่ FC เริ่มกระนำ
โอ้ ครับ
วันหนึ่งเริ่มมาเริ่มเป็นพันสายคือเขาดูประจำ ครับนี่เราก็อันนี้เป็นซองที่7
อืมซองที่เจ็ด
ทำได้นี่คือซองที่7แล้วซองที่7มาตรงกับวันที่7พอดี
อืม
ใช่
นี่ครับเนี่ยที่ใน FC ดู
ครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้ช่างจรวดอธิบายให้
ครับ
FC ฟังเนาะ
คือถ้าอันนี้มาที่7ที่7คือถ้าเล่นก็ที่7ที่9ที่ 11แล้วก็14
ครับ
16 18แล้วก็ไทยรอบหนึ่งอยู่ในนี้
ครับผม อืม
แต่ถ้าในกรณีที่ มีงานน่าจะเป็นวันสงกรานต์14
ครับ
ซองนี้จะสิ้นสุดวันที่21
อืมถ้าเขาไม่ออกใช่ไหม
ถ้าวัน14วันสงกรานต์ไม่ออกถ้าประเทศลาวไม่ออกก็จะเป็นสิ้นสุดที่21
ครับ เมื่อกี้นี่เข้ารถเข้าตัวไหนด้วยให้
วันที่7วันนั้นที่แอดมาถ่ายทำช่อง
ครับ
วิถีชาวบ้าน
ครับ
คนดูน่าจะประมาณ 18,000
ครับ 18,000ครับผม
น่าจะขึ้น 18,000แล้วก็รองลงมาน่าจะประมาณ
ครับ
6,000
ครับผม
ถ้าหลังบ้านน่าจะ 20,000หน้าบ้านอยู่ประมาณ
ครับ
18,000ถ้า
ครับผม
ผมดูนะ
ครับ
และมีคนคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์
เป็นร้อยนะครับผม
เป็นร้อยเป็นร้อยแล้วก็แสดงความดีใจด้วยมีคนเสียดายแล้วก็ดีใจ
ครับ
เสียดายก็ดีใจผล
และส่วนมากคนยังไม่เข้าใจวิธีการเล่นเนาะ
คนยังไม่เข้าใจวิธีการเล่นก็จะโทรมาถาม
เดี๋ยวให้ท่านช่างจรวด
เดี๋ยวให้
ช่องวิถีชาวบ้านโทรมาวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า200คน
อธิบาย โอ้โห
แล้วก็เรียบวิธีเรียบง่ายโทรมาวันหนึ่งประมาณเริ่ม 30-40 คนแหละผมจะ
ครับ
ทุกคนที่โทรมาผมจะถามว่าช่องไหนช่องไหนคือเราจะติ๊กช่องอ่ะ
อืม โอ
ได้ติ๊กช่องถูก้คือโทรมาปุ๊บ ผมถามว่าดูช่องไหน วิธีเรียบง่ายดูช่องไหนวิถีชาวบ้าน
ครับ
วิถีชาวบ้านเมื่อวานเมื่อคืน
ครับ
40-50 คน
โอ
นี่ก็ประมาณ10กว่า
้
ครับ
ครับเดี๋ยวให้
20แล้วก็ความดีใจ
คนเมื่อกี้เข้าตัวไหนนะให้ท่านช่างจรวด
เข้าวันนั้นมาถ่ายทำ2ช่องเนาะ
ครับ
ครับ
ถ่ายชัดกันทุกคนแหละ
ครับผม
แต่ว่าที่เข้าวันนั้นมาวันที่7เนาะที่7เข้าตัวเนี้ย59 ถูกตัวกลับ
59
อืม
คนเล่นถูกตัวกลับ
ครับ
ครับ นี่ถูกตัวกลับคนถูกไม่ใช่น้อย
ขนาดตัวกลับได้นี่
ตัวกลับ
ตัวกลับ
และวันที่9คนถูก 95นี่ตัวตรง
ครับ
ครับ
ถูกเยอะกว่าชุดก่อนครับเมื่อคืนโทรหนักมากก็ดีใจด้วยให้ท่านได้ไปปลดหนี้ แต่เรื่องทำบุญก็คือที่จิตศรัทธาแล้วแต่ท่านให้ท่านใช้หนี้ก่อน
ครับ
ครับ
อืม
ขอให้ท่านได้ใช้หนี้ก่อนแล้วค่อยแบ่งเงินมาทำบุญ
โอ้ ครับสายบุญนี่
กับสายบุญ
ของแท้ครับพี่น้องครับ
ครับก็คือพระอาจารย์ท่านดีใจมีจิตเมตตาที่ ให้เลขของให้ FC ซื้อครับก็ถือว่ามาดูวันนี้ก็วันที่ 11เดี๋ยวมาลุ้นกัน
ครับ 11มาลุ้นกันเนาะครับ
ครับ คือถ้าไม่เข้าใจวิธีการซื้อครับ
ครับเดี๋ยวกลางอีกครั้งหนึ่ง
แล้ว อันนี้ก็
คือส่วนมากนี่
ซองนี้ใช้จนหวยออก จน อะไรนะวันที่21น่าจะใช้ครับ
ถึง21นะครับ
พอวันที่21เพราะว่า14น่าจะไม่ได้นั่นตามความรู้สึกผม
อืม
อืม
ครับ
ครับ
ที่22ผมก็จะอาจจะลงไป อีกครับเพราะ
ปกติส่วนมากที่ผมสังเกตดูนี่ มันจะเข้า สามตัว
3ตัวใช่
แล้วตัดไปตัดมา
แต่ไปแต่มา3ตัว
ส่วนมากสี่ตัวนี่ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวกัน
เป็นตัวกันไว้
เออเพราะว่าสังเกตดูแล้ว
ครับ เกิดทุกรอบแอดเคยถ่ายคนก่อนเข้าตัวเนี้ย
ตัวล่าง ตัวล่างนี่น่าจะเข้าสองงวด
ชอบเข้า
น่าจะขึ้นบน
เหมือนรอบก่อนที่ชอบเข้า
อ่าใช่
รอบเข้าก็เข้า 84แล้วมาเข้า86แล้วมาเข้า 74
ใช่ครับ 86 ใช่
เนี่ย
นี่มันจะวนเวียนอยู่
แล้วก็มาถูกไทย867 นี่
867 อีก
ครับ คือว่า
อืม
คนซองล้านนี่คนชอบคือ1เลขน้อย7รอบ6เลขนี่ถือว่าน้อย
ถือว่าน้อยมากเลย
ครับ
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 เนี่ย7รอบ6 เลข
แล้วไม่คาดคิดว่าจะมาออกตัวเดิม
ของตัวเดิม
ย้ำตัวเดิมอีกแล้ว
ยังเหมือนเดิม
ครับมันตัวเดิม
ตอนแรกเข้า59ยังไม่ตรง
ครับวันนี้
ครับ
รอบ
นี่เข้า
95
สองเอาให้ตรงๆเลย 995โอ้สุดยอดจริงๆเลย
ตรงๆไปเลยบอกนี่ เอาตรงๆไปเลย ครับก็ถือว่า
ครับผม
ช่องที่มาถ่ายทำวันนี้เนาะที่นี่วิถีชาวบ้าน
ครับ
กับวิถีชาวบ้านแล้วก็วิถีเรียบง่าย
ครับ
ครับผม
แล้วก็ FC ที่เข้ามารับชมในนี้ก็ ถ่ายคลิปแล้วก็เดี๋ยวผมจะเนี่ย add ไลน์ไว้ก่อน
ครับผม
add ไลน์ไปเลยนะอันดับแรก
add ไลน์นี่ไว้อันดับแรก
ไปนะครับ
ครับแล้วก็ cap ไว้ แค่ไว้
ครับผม
แค่ไว้ครับแล้วก็
เพราะว่า
ดูแล้วก็ เอาไปเสี่ยงโชค ขอให้ประสบความสุขความเจริญแล้วก็มีโชคมีลาภเนาะแล้วก็ติดตามช่อง วิถีชาวบ้านวิถีเรียบง่ายกดแชร์ด้วย
ครับ ครับ
ครับติดตามดูคลิปเยอะๆแล้วก็สงกรานต์นี้ก็ ให้ เที่ยวอย่างมีความสุขเนาะ
ครับ
ครับ
มีเงินในกระเป๋าเยอะๆ
ให้ FC ได้มีค่ารถค่าอะไรกลับบ้าน
มีรถค่ากลับบ้าน
เพื่อมา รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ
ใช่ครับตำรวจดำหัว
มาเยี่ยม ญาติเยี่ยมพี่เยี่ยมน้อง
ครับ
ครับพี่น้องครับ น่าจะสุดท้ายนะ
ครับ
ท่านช่างเนาะ
ครับผม
ครับวันนี้ที่นี่วิถีชาวบ้านแล้วก็วิถีเรียบง่ายต้องขอขอบคุณ ท่านช่างจรวดนะครับพี่น้องครับที่มาให้แนวทางการเสี่ยงโชค วันตำราของโค้งเนาะ
ครับ
ที่11ใช่ไหม
11ครับ
11
11วันที่11 14 16 18
ครับ
แต่ถ้า14ออกก็จะเป็น10 21
ครับผม
ครับ
ครับก็เอาไปเสี่ยงโชค
ครับ
สุดท้ายนี้ก็แคปอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวใครไม่ทัน
เผื่อไม่ทันนะครับ
เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวว่าเอ๊ะพูดเดี๋ยวผมไม่ทันเดี๋ยวจะเสียดาย
เสียดาย
เพราะว่ามีแต่คนเสียดายอ่ะ
ครับ
รอบหนึ่ง
แคปไปเลยครับพี่น้องครับ
ครับ แตกเปรี้ยงปร้าง2รอบ นี่ครับ
โอเคครับผม
ครับผมโชคดีทุกท่านนะครับผม
ครับ
รวยรวยความสุขรวยโชคลาภ
ต้องขอบคุณท่านช่างจรวดอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ครับผม
ที่มาให้แนวทาง เราหรือท่านช่างเราก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนเนาะ
ผมก็ไม่รู้ออกตรงไหนเป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับ
แค่เป็นแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้องครับ
ทุกอย่างอยู่ที่แนวเป็นแนวทาง
เราเป็นแค่แนวทาง ครับพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
แต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ถ้าท่านไหนเข้ามาเห็นกดไลค์กดแชร์แล้วจะได้บุญเนาะ
ใช่กดไลค์กดแชร์แล้วได้บุญด้วยกันเป็นเลขสะพานบุญ
ให้คนอื่นเขาได้รู้ได้เห็นด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
ได้ยิ่งรู้เห็นเยอะยิ่งดีเป็นเลขสะพานบุญ
ครับ แล้ว
หรือใครจะร่วมบุญก็5 บาท 10 บาทเป็นค่าปูนทราย
ครับผม
ครับผม
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือ FC นะครับพี่น้องเขาที่มาเขาเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด กระดิ่งเนาะ ถ้าไม่มี FC เราก็ ไปไม่ได้
ได้ คือให้กำลังใจคนหาเลขและให้กำลังใจคนให้เลข
ครับผม
ครับ วาจาใดที่ช่างจรวดพูดไปไม่เพราะ
ครับ
ก็ขออภัย ครับวาจาใดที่ไม่สุภาพหรือไม่เพราะก็คิดว่าเป็น
ครับผม
กัลยาณมิตรเป็นลูกหลานของท่าน
ครับ
ครับ
ครับผม
ก็ขอลากันครับ
ครับสวัสดีคร
ครับ
สวัสดี
โชคดีโชค
ับ
ครับ
ดีครับผม
สวัสดีครับผมยิงๆปังๆรวยๆครับ